ขอเจริญพรชีวิตพระนี่อยู่ในกำมือโยมจริงๆนะโยม กำมือแต่ละกำที่โยมได้ทำอาหารมาถวายพระจะตักบาตรหรือนำมาถวายที่วัดก็ตามทีเนี่ยในช่วงยุคของโรคภัยไข้เจ็บที่มีเชื้อโรคที่ทุกคนจินตนาการว่าเชื้อโรคมันอยู่เต็มพื้นที่ไปหมดเนี่ยตรงไหนเราก็ไม่ทราบซึ่งก็ประมาทไม่ได้แต่ในมือของโยมในมือของคนทุกคนเราก็ไม่รู้ว่าในขณะจับภาชนะหรือว่าจับอาหารก็ตามทีเนี่ยจากมือหนึ่งไปถึงมือหนึ่งและการเชื่อมต่อมือในการที่โยมจับภาชนะแล้วพระก็จับลงไปถ้าหากว่ามีเชื้อโรคยังไงมันก็สื่อถึงกันเป็นการกระจายเชื้อแน่ๆแต่ว่ายังไงเนี่ยมันก็หนีกันไม่พ้นเรียกว่าเป็นเรื่องสุดวิสัย แต่ก็ต้องขอขอบใจว่าในการประกอบอาหารนะโยมขอให้เราได้ร่วมใส่ใจไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้า ชีวิตของคนที่ซื้ออาหารจากโยมไปนั่นคือชีวิตเขาอยู่ในกำมือเรากำมือจริงๆนะโยมที่เราประกอบอาหารแล้วเราก็ไม่ทราบว่าทั้งน้ำลายทั้งน้ำมูกทั้งมือที่หยิบจับภาชนะหยิบจับอาหาร มันมีอะไรที่ปนเปื้อนอยู่ในอาหารเหล่านั้นฉะนั้นถ้าหากว่าทั้งโยมก็ดีที่ถวายภัตตาหารพระทั้งพ่อค้าแม่ค้าที่ทำอาหารขายก็ตามทีถ้าเราใส่ใจตรงนี้นะถือว่าเป็นการทำบุญใหญ่เป็นการทำบุญด้วยการใส่ใจว่าเราจะไม่ปล่อยปละละเลยเราจะพยายามใส่ใจจริงๆกับเรื่องของอาหารการกินเพราะยังไงนะโยมพระก็ขาดโยมไม่ได้สักวันขาดไม่ได้จริงๆนะเพราะว่าถ้าหากว่าโยมนำภัตตาหารมาวางไว้เฉยๆพระก็หมดสิทธิ์ที่จะฉันเพราะว่าต้องมีโยมประเคน งั้นการที่โยมประเคนโยมก็ต้องหยิบและยกส่งให้พระอยู่ในระยะที่ใกล้ทั้งในระยะที่ใกล้ระดับที่แขนเอื้อมถึงเรียกว่าในวงหัตถบาท ก็ถือว่าเป็นระยะใกล้แต่เราก็มั่นใจว่าโยมมาถวายแล้วเมื่อเราไม่มีการไอการจามใส่กันหรือว่าการสัมผัสที่เราไม่ได้หยิบในจุดเดียวกันนะก็ยังพอมั่นใจหรือเรามั่นใจว่ามือโยมสะอาดมือเราสะอาดต้นทางปลายทางสะอาดนะภัตตาหารก็สะอาดก็คือโยมไม่ได้ไปลักไปฉ้อไปโกงใครมามือเราที่ให้ต่อกันมือก็สะอาดทั้งสองมือภาชนะก็สะอาดใจก็สะอาดมันเป็นการสะอาดกายสะอาดใจพ่อค้าแม่ค้าสื่อถึงอาหารขายไปสะอาดกายสะอาดใจมันเป็นเรื่องที่ต้องใส่ใจจริงๆนะโยมทั้งเรื่องของกายเรื่องของใจฉะนั้นก็ต้องขอบใจจริงๆคลิปนี้ไม่ต้องการบอกอะไรมากต้องการบอกแค่เพียงว่าอยากให้เราทุกคนใส่ใจของที่กำลังจะใส่ปากเมื่อใส่ลงไปในปากโอกาสที่จะแก้ไข คงยากเสียแล้วเชื้อโรคแม้นจะมองไม่เห็นตัวคล้ายๆกับวิญญาณมองไม่เห็นแต่มันก็มีอยู่จริงในทุกที่ถ้าหากว่าเราไม่มั่นใจว่ามันจะมีหรือไม่มีก็ดูแลเริ่มต้นจากมือ เริ่มต้นมาจากหัวใจที่ยิ่งใหญ่ก่อนเป็นผู้ให้และเริ่มต้นมาที่สองรองมาคือมือในการที่จะหยิบจะจับใส่ใจซึ่งกันและกันและเราจะอยู่ร่วมกันได้พระขาดโยมไม่ได้สักวันเพราะถ้าไม่มีการประเคนวันต่อวันภัตตาหารบางอย่างไม่สามารถอยู่ข้ามคืนได้ และ โยมก็ขาดพระไม่ได้เมื่อเราจำเป็นที่จะต้องหล่อเลี้ยงจิตใจพระก็ดูแลจิตใจของโยมศึกษาธรรมะปฏิบัตินำโยมฉะนั้นเราขาดกันไม่ได้แม้แต่วันหนึ่งเราต่างอยู่ในกำมือของกันและกัน ก็ขอเป็นกำลังใจนะโยมนะฝ่าฟันวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันด้วยการใส่ใจวันนี้พูดถึงเรื่องของอาหารขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคำข้าวที่โยมได้ถวายมาและจะใช้ทุกคำข้าวให้คุ้มค่า กับการตั้งศรัทธาที่ถวายมาแก่พระสงฆ์ ขอเจริญพร